สวัสดีวัยรุ่นนาฬิกาและเพื่อนๆเซียนนาฬิกาทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะมาให้ดูนะครับ นาฬิกา Diesel ที่ตัดสายมาแล้วนะครับ ตัดสายในที่นี้คือของเดิมนะมันเปื่อยมันขาดมันหลุดมันลุ่ยนะครับ Diesel รุ่นเก่าๆบางทีก็หาสายยากนะครับ อันนี้ก็มีเพื่อนๆส่งมาให้ผมแก้นะครับคำว่าแก้ก็คือเอาสายเก่าทิ้งเลยนะครับ แกะสายเก่าออกแล้วก็ทำสายหนังวัวเข้าไปใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับก็ทำออกมาให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ เหมือนเดิมเลยนะ ส่วนถ้าใครอยากสั่งทำแบบนี้นะครับนี่นะครับ ก็มีแค่หัวนาฬิกามาให้ผมก็ได้นะ หรือว่ามีทั้งเส้นนะครับ ก็ดีนะ เดี๋ยวผมก็จะได้มา adapt เอานะครับ นี่ก็ใส่ buckle เดิมได้นะครับ เป็นหนังวัวนะครับ ถ้าใครอยากได้หนังวัวแบบนี้สวยๆนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ผมใช้หนังวัว 2 ด้านเลยนะ ข้างในเนี่ยก็จะไม่เหม็นนะครับ จะไม่เหม็น จะไม่แบบอมเหงื่อนะ เห็นไหมว่าจะใช้หนังวัวที่เป็นด้านนอกนะครับ ผมจะไม่ใช้ซับในนะ เพราะถ้าซับในบางทีมันโดนน้ำมันจะเปื่อยง่ายนะครับ เห็นไหมว่ามันจะมันนะครับ มันนะ อย่างนี้นะ ก็เป็นหนังสีดำนะครับ ใครอยากได้สีน้ำตาล สีขาว สีเขียว สีแดง ก็มีหลายสีนะ ถ้าเป็นหนังจระเข้เนี่ยก็จะแพงหน่อยประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ ขอย้ำนะ ถ้าเป็นหนังจระเข้แท้ 2 ด้านประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาท แต่ถ้าเป็นหนังวัวแบบเนี้ยก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทเองนะครับ 2,500 นะครับ นี่ถ้าไม่แบบทำยากจนเกินไปเนาะ 2,500 ถึง 3,800 นะครับ ขอย้ำว่า 2,500 บาทถึง 3,800 นะครับ เพราะว่าอย่างเรือนนี้มันทำยากนะครับ ทำยากมากก็เลยต้องคิดแพงหน่อยนึงนะครับ ก็คิดอยู่ประมาณ 3,000 นะครับ 3,000 กว่าบาทตัวนี้ทำยาก เพราะว่ามันต้องทำโครงขึ้นมานะครับ แล้วผมทำโครงนี่ก็เหมือนเดิมเลยนะ แต่ราคาเนี่ยก็ไลน์มาคุยกันได้ครับ ต่อรองกันได้นะครับ ห่วงก็ใช้ห่วงนะครับ เป็นห่วงเหมือนเดิมมันแหละ แล้วก็ผมรับประกันให้ด้วยนะ สายทำกับผมไปเนี่ยผมรับประกันให้ 6 เดือนเลย มีปัญหาอะไรนะครับทำให้ฟรีนะครับ ซ่อมให้ฟรีนะ แต่หลังจากนั้นก็มีอะไรก็มาเคลมได้ครับ ดูแลให้ตลอดนะครับ นี่ตัวนี้ ใครจะตัดหนังวัวนะครับ เตรียมเงินไว้เลยนะครับ พูดตรงๆก็คือมันก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเนาะ ก็เตรียมไว้เลยครับ 2,500 ถึง 4,000 นะ ถ้าเป็นหนังวัวนะ มันก็อยู่ที่การว่าทำยากหรือทำง่ายนะครับ เนี่ยผมจะทำเข้ารูปเลยครับ งานเราจะเนี้ยมากเลยนะครับ หรือใครอยากได้แบบเย็บได้ก็มีนะ อยากจะสั่งเย็บได้สีนู้นสีนี้อะไรก็ได้หมด แต่ถ้าเป็นหนังจระเข้ก็จะแพงหน่อยนะ 4,500 นะครับ ก็อยู่ประมาณ 4,500 ถึง 5,000 ประมาณนี้นะ 4,000 5,000 นะครับ ก็คร่าวๆนะ ที่ผมต้องบอกคร่าวๆ เพราะว่ามันสายแต่ละรุ่นเนี่ยบางทีเรารับราคาหนึ่งแล้วพอมาทำอีกราคาหนึ่งมันก็ไม่ได้ก็ต้องตีเผื่อไว้ก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนทำก็มาคุยรายละเอียดกันว่าจะคิดค่าใช้จ่ายกี่บาทนะครับ นี่นะครับ ก็อยู่ต่างจังหวัดก็ส่งมาได้นะครับ ส่งมาก็ได้นะครับ ก็โทรมาขอที่อยู่ผมหรือ Line มาขอที่อยู่ผมนะครับ เบอร์โทรก็โทร 081 นะครับ 398 3702 นะ ทวนอีกครั้งนะ เบอร์โทรร้านก็ 081 398 3702 นะ นี่ครับ ใส่ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ นี่รูก็เจาะเหมือนเดิมเลยครับ ใครที่มีนาฬิกาแบบเก่าๆนะครับ ดีเซลวินเทจไซโก้อะไรนะครับ อยากจะสั่งตัดหนังนาฬิกานะครับ หาที่ไหนทำไม่ได้แล้วอยากได้แบบสวยๆเนียบๆก็นึกถึงร้านผมเลยนะครับ Watch2V นะครับ ขออภัยที่พูดผิดพูดถูกนะ เพราะว่าวันนี้ก็ ทำคลิปดึกแล้ว <laughs> ก็ตอนนี้ก็สงกรานต์เนาะนี่ผมทำคลิปช่วงสงกรานต์แหละกลับจากสงกรานต์ก็ร้านก็จะหยุด4วันก็เที่ยวเพลินเลยก็ไหนไหนแล้วก็ทำคลิปซะหน่อยนะครับ ก็อาจจะทำรีวิวติดๆขัดๆบ้างก็ต้องขอโทษทีนะ เพราะผมก็รีวิวแบบบ้านๆแหละเพราะเน้นทำงานเพราะช่วงนี้งานที่ร้านเยอะมาก ทั้งงานซ่อมนาฬิกานะครับ ทั้งงานทำสายไหนจะเป็นยูทูบเบอร์อีกนะ ช่วงนี้ก็ อาจจะทำคลิปไม่ค่อยแบบบางคนก็บอกโหผมมาตรฐานทำคลิปเนี่ย ไม่ค่อยเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่รีวิวนาฬิกาเยอะมากเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยว่างรีวิวแล้วก็เน้นซ่อมนาฬิกาก็เน้นทำประวัติศาสตร์นาฬิกาลงซะเป็นส่วนใหญ่นะโอเค ประมาณนี้นะครับสรุปนะครับใครอยากทำสายนาฬิกาหนังวัว Diesel นะครับหรือฟอสซิล DKNY ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ หนังนาฬิกาใครขาดอยากจะสั่งทำใหม่ก็มาคุยกับผมได้นะ โอเค ประมาณนี้ผมวอทูวีขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ